สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูสามชั้นต้มเค็มหน่อไม้สดที่เจขอบอกตรงนี้เลยว่าอร่อยมากสามชั้นนุ่มๆหน่อไม้สดกรอบๆกับรสชาติที่กลมกล่อมลงตัว เจทำทานแต่ละครั้งก็หมดจานทุกครั้งเลยแหละค่ะ อย่าเสียเวลาค่ะ ไปเตรียมวัตถุดิบตามเจแล้วลงมือทำกันดีกว่าค่ะทุกคน มาเริ่มที่ขั้นตอนแรกกันค่ะนำหน่อไม้สดมาหั่นแบ่ง แล้วหั่นในส่วนของเปลือกหน่อไม้ออกค่ะ ค่อยๆแกะเปลือกและเนื้อส่วนที่ดำออกค่ะ หั่นให้ถึงเนื้อด้านในหน่อไม้จากนั้นก็หั่นให้เป็นท่อนๆตามแบบเจค่ะ นำมาหั่นเป็นแผ่นบางๆ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนแล้วมาขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปก็มาตั้งหม้อเทน้ำเปล่าใส่ลงไป แล้วนำหน่อไม้สดที่เราได้ทำการหั่นเตรียมไว้ใส่ลงไปในหม้อต้มค่ะ ขั้นตอนนี้เนี่ยเจใช้ไฟกลางนะทุกคน เมื่อน้ำเริ่มเดือดและเริ่มมีฟองก็ค่อยๆช้อนเอาฟองออกจากหม้อต้มหน่อไม้ค่ะ คนให้หน่อไม้โดนความร้อนทุกชิ้น ต้มไปจนกว่าน้ำจะลดและหน่อไม้สุกก็ตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ ต่อไปก็มาที่ขั้นตอนการทำสามชั้นต้มเค็มหน่อไม้สดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะเทน้ำมัน เอาให้ทั่วกระทะเลยนะ เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนก็ใส่กระเทียม และหอมแดงลงกระทะค่ะ จากนั้นก็เจียวให้ส่วนผสมเปลี่ยนเป็นสีเหลืองและส่งกลิ่นหอมค่ะ ต่อไปก็ใส่หมูสามชั้นตามลงไป แล้วผัดให้หมูสามชั้นสุกพอประมาณค่ะ ขั้นตอนนี้เนี่ยเจใช้ไฟกลางนะทุกคน ใส่พริกไทยดำป่น แล้วผัดส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ เอาให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลย เมื่อผัดเข้ากันแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าว ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ แล้วผัดส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ เอาให้น้ำตาลมะพร้าวละลายตัว และให้ซีอิ๊วดำโดน3ชั้นทุกชิ้นเลย กลิ่นหอมน่าทานมากค่ะ เมื่อ3ชั้นเปลี่ยนสีก็ใส่หน่อไม้สดที่เราได้ต้มเตรียมไว้ลงไปค่ะ แล้วผัดให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน หมู3ชั้นต้มเค็มหน่อไม้สดเป็นเมนูที่ทำได้ง่าย และอร่อยมากค่ะ ผัดให้ร้อนๆทานกับข้าวสวยแล้วก็ยิ่งดีเลย ผัดให้น้ำงวดสักหน่อยพอขลุกขลิก เทน้ำเปล่าเติมลงไป เอาให้ท่วม3ชั้นและหน่อไม้เลยนะทุกคน ต้มจนน้ำเดือดและทิ้งไว้ให้น้ำงวดสักหน่อยค่ะ ผัดให้เข้ากันอีกครั้ง เจชักจะอดใจไม่ไหวแล้วค่ะ ก็ปิดไฟแล้วยกออกจากเตากันเลย ตักใส่ภาชนะร้อนๆแบบนี้แหละค่ะสามชั้นชิ้นใหญ่นุ่มๆ กับหน่อไม้สดที่ผัดกันจนเข้ารสชาติ โรยด้วยต้นหอมสักหน่อย ตามด้วยพริกแดงจินดา ที่เราหั่นเตรียมไว้ตัดเลี่ยน เพียงเท่านี้ก็พร้อมทานแล้วแหละค่ะ เจ๊ขอตัวไปทานก่อนนะทุกคน ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ